สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับปืนตามคำขอเลยเนาะนั่นก็คือ AW นั่นเองนะครับสไนนี่เนี่ยก็ต้องถือเลยว่าเป็นสไนที่ยอดฮิตมากเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะไปห้องไหนเนี่ยก็จะมีแต่คนเล่นกันเนาะความแรงเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยครับยิงขาก็ตายแน่นอนอ่ะเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมเลยดีกว่า Let's go เอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะผมว่าเดี๋ยวผมจะไปยิงพานก่อนนะครับ พานจ้าพี่มาแล้วจ้า อุ้ยไม่โดนครับ ผมว่าเดี๋ยวเขาต้องบุกมาหาผมแน่เลย นั่นไงระเบิดมาละ หายไปหนึ่งครับ โอเคพานบุกครับ ว้าวเพื่อนเราเก็บได้ครับ เรียบร้อยเลยผมขอพานหน่อยเถอะ หายไปหนึ่งครับ โอเคเรากระโดดหนีมาก่อน กระโดดมาเพื่อน เวรกรรม โอ้โหเพื่อนเราเหลือ8เลยอ่ะ ออกมาไหมล่ะเพื่อน โอแค่ระเบิดมาครับ โอ้เพื่อนเราบุกพานอ่ะ เจ็บหนึ่งครับ หายไปหนึ่งครับ เกิดมาครับ โอ้วิ่งไม่ทัน เราเข้ามาดูพานต่อเลยนะ ผมได้วินละตัวครับแล้วเราก็ตายต่อเลย อุ้ยระเบิดระเบิด โหเกือบตายกับระเบิดแล้วไม่ล่ะ หายไปหนึ่งครับ โอเคเพื่อนเก็บพานได้อีกตัวหนึ่งเนาะ อุ้ยไม่หาย หายไปหนึ่ง หายไปหนึ่งครับ
ทีมของคุณได้รับชัย
มาดูพานต่อเลย หายไปหนึ่งครับ มงมาครับ โอเคได้ระเบิดผม โอเคได้ระเบิดผม สวยเพื่อน หายไปหนึ่งครับ เพื่อนบอกว่าพาน เอาเวรกรรมโอเคเดี๋ยวผมว่าจะไปยิงโมสักหน่อยอ่ะแต่เพื่อนเราวิ่งเข้าไปแล้วเนาะ แหมเสียดายไม่ได้ใครเลยครับโอเคปาระเบิดไปก่อนดีกว่า เพื่อนเดี๋ยวผมจะปาแสงเข้าไปอ่ะ วิหายปะ โอเคโมงมาครับ หายไปหนึ่ง ผ่านมาครับ หายไปหนึ่งครับ โอ้เรียบร้อยครับ
ทีมของคุณได้รับชัย
ผมวิ่งเข้าพานเหมือนเดิมเลยนะเขากระจุกกันเยอะดี หายไปหนึ่งครับ โอเคสั้นเข้าหายไปหนึ่งครับ โอ้ยหัวแตกหัวแตกอย่างนี้หัวแตก <laughs> ไอ้บ้าผมตกใจเลยอ่ะ อุ้ยไม่โดน อุ้ยไม่โดน อ้าวสวยครับ ยาวเข้าครับ ระวังนะเพื่อน อยู่สั้นครับ หายไปหนึ่งครับ
ทีมของคุณได้รับ
เรายิงพานต่อเลย เอ้าไม่โดนครับโอ้โหสองลูกเกือบตาย ผมมาเล็งตรงนี้ไม่ได้ละเลือดผมเหลือน้อยเกิน เราเปลี่ยนเป็นมาตรการปาระเบิดแทนดีกว่าเนาะ โอเคผมขอระเบิดหน่อย เรียบร้อย อย่างน้อยเราก็ได้ระเบิดนะยาวมีหนึ่งครับ โอ้โหเวรกรรม ผมมาแอบมงดีกว่าครับ ระวังด้วยนะครับพี่ อุ้ยไม่โดน โอ้ไม่โดนอะไรวะเนี่ย จบแล้วจบแล้วสไนผม หายไปหนึ่งครับ หายไปหนึ่งครับ หายไปอีกหนึ่งครับ
ทีมของคุณ
ปาระเบิดเข้ามงก่อนเลย เฮ้ย สวยแล้วไง หายไปหนึ่งครับ โอเคซ้ายมือมีครับ หายไปหนึ่งครับ หายไปอีกหนึ่งครับ
ทีมของคุณได้รับ
ผมจะไปไหนดีเนี่ยท่านผู้ชม ทีมเราคุ้มกันกันดีมากเลยนะ แล้วก็เหมือนยังไงอะกระจายตัวกันดีมากเลยครับ เรานี่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ <laughs> เขาเรียกว่าสไนเลงรอซากอย่างเดียวก็เกินพอ ยาวมีครับ โอ้โหเวรกรรม โอเคโดนแสงครับ เพื่อนถูกยิง โอเคได้ผมครับสไนยาวมีครับ เจ็บหนึ่งครับ หายไปหนึ่งครับ โอเคยาวมาครับ โอ้เวรกรรม โอ้ยมงมาครับ ไม่ใช่เสียงเพื่อนเราใช่ป่ะเมื่อกี้เนี่ย โอเคใช่จริงๆด้วยครับ เพื่อนเราดูอยู่เนาะ โอ้โหระเบิดมา ออกมาเลยเพื่อน หายไปหนึ่งครับ เอ้าแสงมา หลังเข้าครับ โอ้แสงมา เอาแสงเข้าไปกินก่อน โอเคหายไปหนึ่งครับ โอเคหายไปหนึ่งครับ มาว่ะ โอ้โหแสงทีมครับ เดี๋ยวปาระเบิดเข้าพาเหมือนเดิมเลยครับ โอเคคว้างระเบิดไปก่อน โอ้โดนแสง หายไปหนึ่งครับ เจ็บหนึ่งครับ เอาแสงผมไปกินก่อน โอเคเกิดมีครับ เวรกรรม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการเล่น AW สำหรับใครที่ชอบการเล่นแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะคลิปนี้ผมก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันหลุดออกไปด้วยนะครับใครที่อยากให้ผมเล่นปืนไหนหรือว่าด่านอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ